โอ้เอาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเอาแล้วนะครับโอ้โหมาแล้ว อ่ะ สถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับต้องเพ่นกันหรือเปล่าใน เอฟ ซี นะ อ่าแต่ถ้า ดีอย่างหนึ่งก็คือไฟดับแน่นอนถ้าฝนมาในไฟดับแน่ๆนะครับเออไฟดับแน่นอน เออ กลัวกลัวอย่างเดียว เอฟ ซี นะ กลัวกิ่งนะครับกิ่งไม้กิ่งอะไรนี่แหละเออ แต่ถ้ามันไม่มีกิ่งไม้ตายก็ไม่น่ากลัวนะครับ นะ โอ้สถานการณ์นะครับบูบวาบบูบวาบมาทีเดียว เมื่อวานก็เล่นงานในเมืองนะครับ เล่นซะไฟเฟยดับกระเจิงกระจายไปทีเดียวนะครับในเมืองนี่ไฟดับกันเกลื่อนกลาดนะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ถ้ามันไม่มันไม่ตกก็ไม่มีปัญหานะลมมานิดๆหน่อยๆก็พอได้อยู่พอรับได้อยู่ เอฟ ซี อ่า นี่แหละ เอฟ ซี นะครับก็ว่ากันไปเนาะ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ ฝนนี่แหละ ปัญหาหลักนะครับคุณพรทิพย์นะครับสวัสดีครับผม คุณมะลินะครับสวัสดีครับผม ทักทายกันนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็พูดกันง่ายๆนะครับ เอฟ ซี อ่าเรื่อง คดีนะครับคดีของสธนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่า รู้สึกว่าจะ ฟาดงวงฟาดงาไปทั่วเลยนะครับนะอ่า คือ คนแบบนี้นะบอกตรงว่าตอนแรกครับเราไม่คิดหรอกเขาจะเป็นแบบนี้ เออถ้าเขาถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้เขาไม่ให้เข้ามาแล้ว บอกเลยนะไม่ให้เข้ามาใน ในนาเลยล่ะเอาพูดง่ายๆไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องเลยถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ อ่า เพราะเราไม่รู้ไง เอฟ ซี เราไม่รู้ไงว่าเข้ามาแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ จะกลายเป็นคล้ายๆหอกข้างแคร่ เออคอยทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา อืม นะคอยหาเรื่องหาราวนะคอยแซะนู่นนี่นั่นเออ ไม่สมควรเลยล่ะ อืมเราคิดเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรามาดูคนไม่ออกนะเออว่าเขาเป็นคนแบบไหนยังไง เออแต่ปัจจุบันนี้รู้ซึ้งนะครับรู้ซึ้งแล้วว่าเออเขาเป็นแบบนี้ เออเพราะฉะนั้นมันก็แก้ไม่ได้ไง ไหนๆมันผ่านไปแล้วเนาะเรื่องราวมันผ่านไปแล้ว อ่า คุณแม่เพชรเพ็ญนะครับ สวัสดีครับผม เรื่องราวมันผ่านไปแล้วเนาะ เราก็แก้สถานการณ์ที่มันผ่านมาไม่ได้ แต่ก็ต้องจดจำแหละ เออ ว่าเขาบอกเขาไม่ยอม เออ เขาบอกเขาไม่ยอม เออ ถ้าเมิด อ่า ป้าไม่ไปนะ เขาก็จะขอเลื่อน เออ เอ้า เลื่อนก็เลื่อนสิ จะไม่เกี่ยวกับเรานี่ <laughs> คุณจะเลื่อนสิบครั้งก็แล้วแต่ เออ เลื่อนไปสิ ใช่ไหม เออ คุณเลื่อนไม่เกิน สองสาม ครั้งหรอก เดี๋ยวคุณก็ต้องเจอ ถือว่าเป็นการหลีกเลี่ยง เออ คุณจะเลื่อนกี่ครั้งมันเรื่องของคุณนะครับ ไม่เกี่ยวกัน เออ แต่ถ้าป้าไม่ไปสักอย่างจบละ เอาจริงๆ ไม่มีเหตุผลกลใดที่เขาจะไป เออ เพราะเขาแถลง เขาแถลงไปแล้วไง แถลงต่อศาลไปแล้วว่าเขาจะไม่เอา ไม่เอาป้าไปเป็นพยาน เออ มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว เอฟ ซี นะ มันก็จบไปแล้ว คุณจะไปอ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้ว่าเขาสู้ไม่ได้นู่นน่ะไม่เกี่ยว เออ พยานให้ตัวเองก็ได้นะ เออ คราวนี้ก็โมโหสิครับ คือพูดง่ายๆทำตามแผนเดิมไม่ได้ไง เออ สร้างวิธีการตามแผนเดิมไม่ได้ ก็เกิดการโมโหนะครับ เกิดการบีบบังคับกดขี่ ทนไม่ไหว เออ นะ เหมือนกับว่า เอ้ย เอาเข้ามาไม่ได้เนี่ย เอาออกจากที่นาไม่ได้เนี่ย โอ้โห หมด หมดซึ่งความสามารถเลย เออ หมด หมดความสามารถ แล้วก็ขู่เขาเลย เขาบอกต่อไปจะลำบากกว่านี้อีก เขาพูดงี้เลย โอ้โห เอาไปเอามานี่เราจะกลายเป็นคนผิดไปซะแล้วนะ เอฟ ซี เนี่ย ทั้งที่ไม่รู้เรื่องนะ เป็นกลายเป็นคนผิดไปซะแล้ว เออ เห็นไหม เอาไปเอามาจะกลายเป็นคนผิดไปได้ โอ้โห คนมันก็นะ มันก็เลวจริงๆเนี่ย เอาจริงๆนะ เออ ไม่เคยคิดนะครับว่าเขาเป็นคนแบบนั้น เออ เราก็ไม่เคยคิดหรอกว่าเขาจะกลายเป็นคนแบบนั้นไปได้ กลายเป็นคนที่แบบ สติแตกนะครับ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เออ ไปเรื่อยเฉอย นะ ไม่รู้จะคิดยังไง หาเหตุผลไม่เพียงพอ คือไม่มีเหตุผลนะ เอาง่ายๆ ขนาดตัวเองผิดก็ยังไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองผิดเนี่ย เออ เรื่องมันเกิดจากใครยังไงนะ มันก็รู้กันอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ไปพาดพิงคนอื่นเขา มันจะไปโดนเรื่องราวนี้ได้ยังไง ถูกไหมล่ะ ไปพาดพิงในสิ่งที่เขาเสียหายไง เขาก็ว่าเอา ถ้ามันไม่เข้าข้อนะ บอกได้เลย ถ้าคุณไป ถ้าคนอื่นเนี่ย ไม่รู้ว่าใครอะ ไปร้องเรียนเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าข้อกฎหมาย เขาก็ไม่รับร้องนะ ไม่รับเรื่อง เออ เออ เขาดูแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่เข้าข้อหรือมันไม่เข้ากฎหมาย เขาก็ไม่รับ เขาดูแล้ว เฮ้ย มันอ่อนนี่หว่า มันไม่ได้ เขาก็ตีตกไป ง่ายๆเลยตีตกไป แต่ถ้าเขารับ นั่นก็หมายความว่า เฮ้ย มันก็มีมูลเว้ย เฮ้ย เออ มันก็เสียหายเว้ย เห็นไหม เขาก็รับเรื่อง อ่ะ คุณก็ต้องไปสู้กันข้างบนแล้วว่า อ่า รับแล้วเนี่ย มันจะยังไงแบบไหน ยังไงกัน เห็นไหม มันชัดเจนอยู่แล้ว เออ ถ้าเขารับเรื่องหมายความว่า เออ มันเข้าข้อ เหมือนข้อกฎหมายเขามันเข้าแล้วเนี่ย เออ คุณก็ต้องไปยอมรับสภาพ เออ ว่าเขาจะหาเหตุผลมาลบล้างเขายังได้ยังไง ก็ว่ากันไป แต่คุณบอกว่ายังไม่ทันสู้อะไรเลย คุณก็บอก โอ้ คุณชนะแน่นอน ไม่ผิดอะไรเลย เขาว่างั้น นะ เขาพูดไปเนี่ย ด้วยความบริสุทธิ์ใจ <laughs> เออ บริสุทธิ์ใจนะ เอฟ ซี นะ เออ มันไม่เหมือนกันนะ เออ บริสุทธิ์ใจ แล้วก็มองคนที่มองเข้าไปข้างในเนี่ย เฮ้ย มันไม่บริสุทธิ์นี่หว่า มันไปเล่นงานเขานี่หว่า เออ มันไปพูดพาดพิงให้เขาเสียหาย เอ๊ะ ชัดเจนไหม เอฟ ซี นี่แหละ คนเราก็อย่างว่านะ ไม่ยอมที่จะยอมแพ้ รู้ก็ทั้งรู้ว่าตัวเองผิด จะฝืน ฝืนนะ อืม ใช่ครับผม หลอก เอฟ ซี ตัวเองใช่ไหม <laughs> เออ แอดก็ว่าอย่างนั้นนะ ก็ไปเดินทางไปทีก็ได้ เออ ได้ค่าเดินทางอยู่แล้ว แล้วที่ ที่เขาจะไปเนี่ย มันบอกว่าเขาไปเองสิ เขาว่างั้น เออ จะไม่ยอมจ่ายค่าเดินทางอ่ะ ให้ไปเอง เออ ไม่ไปเดี๋ยวก็โดนบีบเขาว่างั้น เขาก็มี เขาก็ต้องมี เขาก็ต้องพูดได้ที่ว่าเขาไปมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมล่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเขาที่เขาต้องไปด้วยซ้ำไป เออ ให้เขาไป แล้วก็มีข้ออ้างว่าเนี่ย ไปได้ยังไง เขาก็อยู่ไกลขนาดนั้น ค่าใช้จ่ายก็แพง เออ เขา เขาพูดได้อยู่แล้ว แล้วคิดดูทีมันไม่มีเงินให้ค่ารถค่าน้ำมันค่าอะไรสักอย่างให้ไปอย่างเดียว เออ ไม่ไปก็จะบีบ อะ บีบให้ออกหมายอย่างเดียว เห็นไหม แน่นอนไหม เอฟ ซี นะ มันก็ไม่ใช่ไง <laughs> เออ ไม่เข้าใจว่าแม่ๆเขาคิดยังไงเนี่ย เออ เขาทำไมชอบแบบนี้ อย่างว่าแหละคนเรามันไม่เหมือนกัน เออ คนเราไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ไม่ชอบ เออ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็เสียงลมไง เสียงลม เสียง อ่า เสียงฝนนั่นแหละ แต่มันยังไม่มา เออ ถ้ามาก็จะวิ่งนะ มันไม่ยากหรอก เรื่องวิ่ง ถนัด ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ยังไงเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะ ป้าแกคงไม่ยอม อ่า ไม่ยอมนะครับว่า ยังไงเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ไป อ่า เห็นไหม มันก็จบแล้ว มันก็บีบบังคับให้เขาไป อืม ทั้งที่คนเราเนี่ยด่าเขาทุกวัน เออ วันนี้ดูเขาก็ด่าอยู่เหมือนเดิมใน เอฟ ซี นะด่าอยู่เหมือนเดิม ว่าอยู่เหมือนเดิม เออ เขาเตือนแล้ว เอฟ ซี เขาเตือนแล้วนะ เออ เตือนแล้วว่า อย่า อย่าพูด เออ อย่ากล่าวหาเขา ก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับผม นะครับ อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ไป เออ เขาก็ไม่พอใจไง นะ ว่าเขาจะสู้ได้ยังไง <laughs> เขาต้องไปไง เออ ไม่ไปไม่ได้ เขาสู้ไม่ได้ เขาว่างั้น เออ อะไร ไม่เกี่ยว โอ้โห สถานการณ์ไม่ดีเท่าไหร่ เอฟ ซี นะ เออ ไม่ ให้เขาไปแต่ว่า เออ ไม่จ่ายเงินให้เขานะ ให้ไปแต่ไม่จ่ายเงินก็ลองคิดดูสิ จะอยู่ได้ยังไง อยู่ไม่ได้ ใช่ครับผม ก็น่าเป็นห่วงอยู่ อ่ะ คนนี่มาตึมเลยนะครับ แมวเมวหนีหมดเลย <laughs> แมวเข้าห้องไปเลยนะครับ เออ แอบเลย เออ นี่แหละนะครับ สัญ สัญชาตญาณนะครับ เอฟ ซี นะ สัญชาตญาณการเอาตัวรอด ตัวรอดของเขานะ เออ ไม่ยอม เออ ที่นครพนมหลังคาเปิดหลายหลังแล้ว เออ แอนเห็นแล้วนะครับ เพราะว่า สกลกับนครพนมมันไม่ต่างกันเยอะใช่ไหม เออ พูดง่ายๆว่าไอ้ป้ายอ่ะ ป้ายอยู่ข้างทางนะปลิวอยู่บนถนนน่ะ เออ เห็นไหม ป้ายอยู่ข้างทางนี่ปลิวกระจายไปหมด แล้วก็เศษ เศษใบไม้ เศษหญ้า เศษอะไรปลิวอยู่บนถนนเกลื่อนกลาดไปหมดอ่ะ เออ เกลื่อนกลาดไปหมด คือลมแรงมากอ่ะ ลม ลมแรง ลมแรงมากๆอะ เออ ก็เนี่ย มันฝนครั้งแรกไง ฝนครั้งแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ฝนฤดูร้อนนะ มันก็จะกระหน่ำ มันก็จะรุนแรงนะ พัดเอาเศษเอาอะไรขึ้นมาบนถนนเยอะแยะมากมาย เอฟ ซี เออ มันชัดเจนอยู่แล้วนะ นี่เนี่ย ก็ว่ากันไปเนี่ย เออ เราก็มาลุ้นกันว่าจะตกหรือเปล่า ถ้าไม่ตกก็ดีอ่ะ เมื่ออากาศอย่างนี้มันก็ลมเย็นๆดีนะครับ เออ ถ้าอากาศร้อนเกินไปก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ หนาวเกินไปก็ไม่ดี <laughs> เออ ไม่ดีนะครับ เออ ไม่เป็นที่น่าพิสมัยแน่นอนนะครับ อืม คุณนิตยานะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เสียงอึกกระทึกคึกโครมทีเดียว เออ มันฝนหน้าฝนก็ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือหากินลำบาก บอกง่ายๆหากินลำบาก อันนี้ก็เหมือนกัน ไฟก็จะดับ รู้สึกว่าจะดับเลยหรือเปล่านี่ดับไปแล้วด้วยเนี่ย นะ เอฟ ซี นะ ไฟดับไปแล้ว ไม่มีไฟแล้วนะ ไฟดับไปแล้ว เออ แต่ว่า อ่า สัญญาณเน็ตมันยัง มันยังมีอยู่ไง เออ มันยังมีอยู่ ก็ ก็ยังใช้ได้อยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ ยังใช้ได้อยู่